ต่อไปนอกจากจะอึ้งแล้วยังทึ่งด้วยนะครับที่จังหวัดกระบี่พบคุณยายทวด 6 แผ่นดิน อายุยืน 115 ปี สุขภาพแข็งแรงความจำดีไม่มีโรคประจำตัวครับ คุณยายทวดคนนี้ก็คือยายเปลี่ยวเพชรพวงนะครับชาวอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ยายเปลี่ยวเนี่ยอายุยืนถึง 115 ปี ผ่านมาแล้ว 6 แผ่นดิน คุณยายเกิดในปี 2450 สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับตอนนี้ยายเปลี่ยวหรือว่าทวดเปลี่ยวเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวทำกิจวัตรประจำวันอาบน้ำกินข้าวกินหมากได้เองความจำยังดีอยู่แต่ว่าสายตาเริ่มพร่ามัวหูเริ่มได้ยินเสียงไม่ชัดเจนขณะเดินต้องใช้ไม้เท้าลูกหลานต้องช่วยพยุง เคล็ดลับอายุยืนของทวดเปลี่ยวนะครับบอกว่าชอบกินแกงเลียงผักลวกน้ำพริกและแกงเผ็ดก็เลยเชื่อว่านี่แหละทำให้ตนมีอายุยืนยาว ในอดีตทวดเปลี่ยวเคยเป็นหมอตำแยทำคลอดเป็นหมอดูผูกดวงสะเดาะเคราะห์จนกลายเป็นที่รู้จักของชาวบ้านและคนทั่วไปครับ